แล้วดูดิ อือหือ เข้า feature ด้วยอย่างนี้ผมก็รวยดิ <laughs> อย่างนี้ผมก็หมื่นดิหมื่นไม่ยากเลยอ่ะ ดูดิ ผมไม่เคยเล่นแล้ว มันแตกง่ายขนาดเนี้ยแตกง่ายเกิน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม The Great Ice Cave จากค่าย PG นะครับผม มากับทุน100บาท ทุนน้อยนะครับวันนี้ทุนน้อยแต่ 100% เด้อจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับผม เบ็ดไป5บาทนะครับ อุ๊ เอาเข้า feature เฉย งง วันนี้ PG เขาแจกว่ะ PG เขาแจกว่ะ หมุนไปไม่กี่ทีเองเข้า feature แล้วนะครับผม แต่ทุนแค่100บาทเอง ได้มา85แล้วว่ะ วันนี้ผมว่า ตั้งกำไรไว้ที่ 1,000 <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ 1,000 ของผมเนี่ย หรือจะหมดตูดก่อน แต่ดูทรงแล้ววันนี้ PG เขาไหลดีเกิน การเข้า feature ของเพนกวินนะครับผมก็คือ หมุนให้มันเข้า จนน้ำแข็งรอบๆเนี่ยครับแตกหมด ก็จะเข้า feature แล้วนะครับ แตกไหมสวยเข้า feature อีกแล้วโหเข้าบ่อยเกิน วันนี้แปลกๆเด้อ วันนี้เขาแจกว่ะเพนกวินหรรษาว่ะ ยิ้มหน้าสลอนด้วย อันนี้ผมได้หัวใจมานะครับผมถ้า หมุนไปแล้วมันไม่เข้านะครับผมก็จะใช้หัวใจนี้เป็นตัวต่อชีวิตไปเรื่อย ผมก็จะได้ไหลเรื่อยๆนะครับดูทรงแล้ววันนี้มีแตกพันว่ะ ปลาฟ้าปลาฟ้า130 บาทนะครับผมจากทุน100ผมได้มา255แล้ว ได้130 บาทนะครับฟีเจอร์รอบนี้ ช่วงนี้เสียงผมก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผม ไม่ค่อยสบายเด้อหน้าฝน อากาศเปลี่ยนแปลงโคตรบ่อย เอ้าเผลอแป๊บเดียว500แล้ว800แล้ว เป้าหมายของเราอีกไม่ไกลว่ะ1,100แล้ว ไอ้เหี้ย หมุนแป๊บเดียวเอง 1,100แล้วอ่ะ ปลาฟ้ามา164บาท ผมว่าวันนี้มันเข้าอ่ะผมจะไม่หยุดที่ 1,000 ละเพิ่มเบ็ดไปที่20บาท มา ไหลว่ะวันนี้ ปลาส้มโอ้โห972ผมได้มา 2,000 แล้ว640บาท ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย นี่แจกหนักว่ะ 3,000 แล้วอ่ะ เย้ <laughs> โอ้ เกมนี้แตกค่อนข้างดีเลยอ่ะ ไอ้พวกปลาพวกนี้นะครับมันจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับถ้ายิ่งได้ปลาเยอะๆผมว่า รวยเละแน่นอน นี้ปลาฟ้ามาอีกแล้ว326บาทนะครับผม ที่ผมเล่นเรื่อยๆเลยอ่ะมันแจกเรื่อยๆเลยอ่ะ คือมันไม่ให้ผมหยุดเล่นน่ะทุกคน <laughs> โอ้โห 4,000 แล้วว่ะ อันนี้ยังไม่เข้าฟีเจอร์แต่ผมได้ไป 4,000 แล้วอ่ะ PG วันนี้แจกค่อนข้างดีนะครับปกติ อันนี้ไม่เป็นอย่างนี้นะ <laughs> 6,400 ผมว่ามีหมื่นผมว่าไปหมื่นได้จุด คือผมพูดอะไรไม่ถูกแล้วว่ะ 7,000 7,500 แล้วว่ะ ผมว่ามีหมื่นว่ะมันแจกไม่หยุดเลยอ่ะ ผมก็ไม่หยุดเล่นเหมือนกันเด้อ โอ้โห ผมว่าใครเล่นวันนี้ต้องมีแบบ ต้องมีแตกแบบผมบ้างอะ มาทุน100ผมได้ไป 7,000 แล้วกำไรไม่รู้คูณเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมขี้เกียจคำนวณ วันนี้วันที่10เดือน10นะครับผมซัดไปตอนประมาณ6โมงนะมันแจกค่อนข้างเยอะเลยอะ 8,000 แล้วดูดิ อื้อหือ เข้าฟีเจอร์ด้วยอะอย่างนี้ผมก็รวยดิ <laughs> อย่างนี้ผมก็หมื่นดิหมื่นไม่ยากเลยอะดูดิ ผมไม่เคยเล่นแล้ว มันแตกง่ายขนาดเนี้ยแตกง่ายเกินเพนกวินให้โชคว่ะ PG วันนี้แตกดีมากๆเลยนะ ปกติผม เล่น <laughs> ไม่ค่อยได้อย่างนี้นะก็มีแบบปะปลายนิดหน่อยได้มานิดหน่อย บางครั้งถึงจะได้เยอะนะครับผม แต่วันนี้ผมซัดไป 8,900 แล้วอะ <laughs> 8,900 แล้วอะดูดิ หัวใจหมดเข้าไหม ไม่เข้าแล้วนะครับผม จบยอดรอบนี้ไปที่ 1,794 บาท นะครับ 8,990 เพิ่มเบ็ดไปที่100นะครับไหลดีขนาดนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยตัวแล ไอ้น้องนี่จ่ายโคตรเยอะเลยวะ ผมได้ 12,000 แล้วว่ะ ปลาหมึกมา 1,700 โอ้โหผมได้ 14,000 แล้วว่ะ คนครับ <laughs> 3,200 นก ผมได้มา 17,000 นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไม่กล้าเล่นต่อแล้วเดี๋ยวมันเอาคืนไปแล้วครับจบที่ 17,000 นะ